บทที่ 20 ถนนแห่งกาลเวลา บางครั้งอลิสาก็นึกสนุกเอาเองแบบเด็กๆว่าถนนสายนี้ไร้ที่สิ้นสุด ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดปลายสุด เหมือนวงแหวนโมเบียส การที่ได้คิดเช่นว่า ช่วยให้การขับรถกลางดึกคนเดียวเป็นสิ่งที่มีรสชาติขึ้นอีกเพอเรอ หลังจากจบปริญญาโทด้านการศึกษาเมื่อ2 ปีก่อน อลิสาก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ขออนุญาตบิดามารดาบุกเบิกแผ่นดินกลางหุบเขาขนาด200 ไร่ของตระกูลบนรอยต่อระหว่างเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเพื่อทำเป็นรีสอร์ท ขายบรรยากาศธรรมชาติกลางหุบเขา ที่ซึ่งแสงแดดอบอุ่นสัมผัสแผ่วกับพรมหมอกเหนือยอดหญ้า ที่ซึ่งไม้ดอกหลากสีผจงแต้มความสดใสให้ขุนเขา ลำธารน้ำสีเงินยวงเต้นระริกราวฝูงปลาพลวงพร้อมใจกันแหวกว่ายอย่างมีชีวิตชีวาภายใต้สายน้ำเย็นเฉียบ เธอปักธงชัยผืนแรกด้วยการสร้างกระท่อมไม้เรือนกระจกทันสมัยสำหรับพักผ่อนวันหยุด แม้จะมีคำกล่าวจากชาวบ้านว่า หุบเขาเร้นลับเต็มไปด้วยอาถรรพ์แห่งนี้เคยฆ่ากลืนชีวิตบรรพบุรุษของเธอหลายคนแล้วก็ตาม จึงเป็นเรื่องปกติของดึกคืนวันศุกร์ ที่ใครอาจได้พบหญิงสาวทันสมัย ขับรถแล่นลงเนินที่คดเคี้ยวของหุบเขาโดยไม่ลดความเร็ว แม้จะเป็นช่วงโค้งอันตราย ด้วยประมาทว่าเคยชินกับเส้นทางจนแทบหลับตาขับได้ อีกทั้งยังไร้ผู้คนสัญจร และในรัตติกาลมืดมิดของศุกร์คืนหนึ่ง มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอลิสาไม่อาจตั้งตัวได้ทัน กล่าวคือ ขณะที่เธอบังคับพวงมาลัยพารถสปอร์ตสีแดงเคลื่อนตัวไปตามทางโค้งเลาะไหล่เขา มองเห็นแสงไฟสีเหลืองหน้ารถ กราดส่องความเวิ้งว้างของหุบเขาซ้ายมือ แล้วกวาดวาบมาด้านขวา ตามการหักตัวของถนนที่ว่างเปล่า โดยเปิดกระจกให้ลมหนาวพัดกรูขับกลิ่นระเหยของแอลกอฮอล์จากลมหายใจผู้ขับ และระเบิดเสียงเพลงดังกระหึ่มก้อง จากลำโพงคู่100 วัตต์ จนแม้แต่ริ่งเรไรยังต้องหยุดฟัง ในจุดที่ถนนหักศอกลงตามเนิน พลันมีบางสิ่งเกิดขึ้น มันรวดเร็วจนหญิงสาวไม่ทันแม้จะหายใจ เมื่อไฟหน้าจับเข้ากับวัตถุอะไรบางอย่างกลางถนนในระยะกระชั้น ขณะที่เธอเพิ่งจะหักรถพ้นโค้ง ไม่ทันที่สมองจะแปลและสั่งการให้ร่างกายกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง รถก็พุ่งเสยวัตถุตรงหน้า กันชนด้านขวากระแทกสิ่งขวางกั้นเกิดเป็นเสียงดังทึบหนักแน่น หญิงสาวจับพวงมาลัยทื่อในสภาพช็อก รถส่ายและลดความเร็วนิดหนึ่งแต่ไม่หยุด ล้อหน้ายังคงเคลื่อนทับไปบนอะไรบางอย่างที่มีสันฐานกลมคล้ายลูกแตงโม ตามด้วยล้อหลังทับอะไรที่หักได้ดังกรอบ ความหนาของวัตถุที่ถูกเหยียบ ทำให้ตัวถังรถด้านขวากระเด้งตัวขึ้นลงเหมือนวิ่งผ่านลูกระนาดด้วยความเร็ว โชคดีที่เธอคาดเข็มขัดนิรภัย หน้าอกจึงไม่กระแทกพวงมาลัย การสั่นสะเทือนกระชากสติกลับมาได้ส่วนหนึ่ง เบรก คำนี้ผุดขึ้นในสมองหลังจากตั้งศีรษะตรงได้ ใช่ เธอต้องเบรก เบรก เร็วเข้า เบรก สมองร่ำร้อง แต่น่าแปลกใจที่เท้ากลับเฉยชาเหมือนเป็นอัมพาต มันหาได้ใส่ใจต่อคำสั่งแต่อย่างใด ราวกับได้ประกาศแยกตัวเป็นเอกราชแล้วฉะนั้น ความเร็วในการเคลื่อนตัวลงจากเนินเขาโดยปราศจากการควบคุม ไม่เปิดช่องว่างให้เธอได้ทบทวนสิ่งที่เห็น เพียงเสี้ยววินาทีถัดมา ภาพตรงหน้าพลันเปลี่ยนไป อลิสาเห็นความมืดมนไร้ขอบเขต ขณะที่ราวกั้นไหล่ถนนด้านซ้ายกำลังพุ่งเข้าหาหน้ารถ สัญชาตญาณเอาตัวรอด กระตุกแขนให้หักพวงมาลัยคืนขวาอย่างรวดเร็วก่อนที่รถจะพุ่งดิ่งลงหุบเหวซ้ายมือ มีเสียงยางบดถนนเอียดใหญ่ รถเบนหัวเกือบ90องศาวกกลับเข้าขวาซึ่งเป็นไหล่เขา แสงไฟหน้ารถพลันสว่างวาบเมื่อสะท้อนผนังหินปูนสีขาวขุ่นริมทาง อลิสาหักพวงมาลัยทิศตรงข้ามอีกครั้ง แต่สายไปเสียแล้ว หัวรถด้านขวาเสยเข้ากับผนังแล้วแฉลบออกก่อนที่จะปะทะกลับเข้าใหม่ กันชนและตัวรถด้านข้างถลายครูดหินดังบาดหู มองเห็นประกายไฟแปลบปลาบในความมืด อลิสาเบิ่งตาค้างเหมือนหุ่นยนต์ มือกำพวงมาลัยแน่น เล็บเกรงจิกหนังหุ้มพวงมาลัย สัญชาตญาณเอาตัวรอดกำลังสู้กับความตระหนกอย่างเอาเป็นเอาตาย และมันชนะ ที่ระยะห่างเกือบ100 เมตรจากจุดเกิดเหตุ เท้าของหญิงสาวกระทืบทีๆหาก้านเบรกราวกับไม่เคยรู้ตำแหน่งของมันมาก่อน และเมื่อเท้ากระทบเบรก ล้อยางทั้งสี่พลันหยุดหมุน ส่งผลให้ล้อตายทันที แต่ด้วยประสิทธิภาพของระบบ ABS ทันทีที่การหมุนของล้อผิดปกติ ด้วยเวลาเพียง1 ในพันวินาที ตัวเซ็นเซอร์ได้แจ้งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ มันสั่งการให้ปั๊มอัตโนมัติ ดึงผ้าเบรกกลับและตบเข้าไปใหม่ซ้ำๆ ด้วยความเร็วถึง 15 ครั้งต่อวินาที กระนั้นรถสปอร์ตคันงามปี 96 ยังเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยแรงส่งอันมหาศาล โดยที่เธอไม่อาจควบคุมทิศทางได้ มันไถลตัวไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะหยุดลงอย่างปลอดภัย เสียงยางครูดพื้นดังบาดหูที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะรัดเข็มขัดนิรภัยแน่นหนา แรงเฉื่อยผลักหัวของเธอฟาดไปข้างหน้า ขณะที่หน้าอกถูกยึดไว้ด้วยเข็มขัด ส่งผลให้คางกระแทกยอดอกดังกึก ทุกอย่างพร่าเลือน ท้องฟ้าพลันไร้ดาว หญิงสาวรู้สึกตัวอีกครั้งในความมืดหนาวเหน็บ ด้วยอาการเจ็บต้นคออย่างแรง รู้สึกเหมือนกรามร้าว เค็มและคาวในปาก เป็นไปได้ว่าอาจกัดลิ้นตัวเองตอนคางกระแทกอก เธอค่อยๆขยับนิ้วทีละนิ้ว เหยียด กำมือ ยกคาง เอี้ยวคอ เจ็บแปลบที่สะโพกและเข่าเมื่อขยับขา แต่ก็นับว่าองคาพยพโดยรวมยังอยู่ครบถ้วน สติกลับคืนมาพร้อมกับความกลัวและความปราโมทย์ร่างสั่นเทิม เธอสะอื้นเดียวดายในความมืดด้วยอารมณ์ที่ผันผวนระหว่างความตายกับความอยู่รอด และเมื่ออิ่มเอมในโชคชะตา หญิงสาวพลันร้องไห้โฮ ด้วยไม่เคยพบเหตุร้ายแรงเช่นนี้มาก่อน ชีวิตที่มีพ่อแม่คอยปกป้อง ทำตนให้เหนือเพื่อนๆด้วยการหว่านเงินและสิ่งเริงรมย์ ความสนุกเมามันจากบรรยากาศปาร์ตี้สุดสวิงกระเด็นออกจากรถทันทีที่กันชนพุ่งขยี้วัตถุที่พื้น และบัดนี้เธอกำลังต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่สังคมเรียกว่าความรับผิดชอบ เธอพยายามปกป้องตนเองด้วยการย้อนคิดถึงเหตุการณ์ในช่วงวินาทีนั้น ขณะที่แสงไฟส่องจับเงาตะคุ่มก่อนที่รถจะเคลื่อนทับวัตถุ ไม่ใช่ ร่างต่างหาก มันไม่อาจเป็นวัตถุไปได้ ร่างตะคุ่มเตี้ยสูงแค่เอว มีขนหนาสีน้ำตาล อาจเป็นหมีขอหรือหมาตัวใหญ่ หรือว่าคน เป็นไปไม่ได้ คนที่ไหนมีขนสีน้ำตาลเป็นมัน ประสาทเสื่อมแล้วกระมังเธอ หญิงสาวพยายามหาเหตุผลมาชักจูงตัวเองให้เชื่อว่าสิ่งที่ถูกชนและเหยียบทับนั้นมิใช่คน เพื่อจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าเป็นชาวเขา แต่ชาวเขามานั่งทำอะไรดึกดื่นกลางถนน เหมือนร่างนั้นกำลังก้มจับร่างอะไรอีกร่างที่นอนอยู่บนพื้นถนน เพียงเสี้ยววินาทีที่รถหักหัวแล้วชนโครม เธอแทบไม่มีโอกาสสังเกตสังกา แต่ก็พอบอกได้ว่ามีร่างสีน้ำตาลนอนที่พื้นและอีกร่างนั่งตะคุ่มอยู่ข้างๆ ขณะนี้รถของอลิสาจอดห่างจากจุดเกิดเหตุราว100 เมตร เป็นการง่ายที่เธอจะเดินขึ้นเนินสักนิดเพื่อดูให้รู้แจ้งว่าวัตถุที่ถูกชนคืออะไร แต่เธอกลับไม่ได้กระทำด้วยกลัวความรับผิดชอบที่จะตามมา หากว่าสิ่งที่นอนโชกเลือด มันสมองกระจายเกลื่อนถนนนั้นกลายเป็นมนุษย์ ความกลัวกระตุ้นให้สมองกระฉับกระเฉงอีกครั้ง ไม่ว่าสิ่งที่เธอชนคืออะไรก็แล้วแต่ มนุษย์หรือสัตว์ เธอก็หนีภาระที่จะต้องรับผิดชอบไม่พ้น ดังนั้นทางที่ดีที่สุดตอนนี้คือไปเสียจากที่นี่ก่อนที่จะมีใครผ่านมาเห็น นั่นเป็นคำอธิบายเพื่อเลี่ยงคำว่าชนแล้วหนี อลิสาเอื้อมมือควานหากุญแจ บิดกลับและบิดใหม่ เสียงแช็ก ยาวเป็นประหนึ่งลมหายใจที่บอกว่ารถคันนี้ยังมีชีวิตอยู่ ตามมาด้วยเสียงเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีคำรามทุ้ม เธอถึงกับหัวเราะทั้งน้ำตาด้วยยินดี โอ้ คุณพระคุณเจ้า เธอพึมพำขณะเคลื่อนรถออกไปอย่างช้าๆ ไฟหน้ารถด้านขวาแตก แต่ส่วนอื่นยังคงสภาพดี มันเป็นคืนวันศุกร์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเธอ หญิงสาวเร่งความเร็วเพื่อหนีความรู้สึกผิดที่ไล่กวดมาติดๆ ไม่นานหลังจากนั้น เธอกลับชะลอรถช้าลง ช้าลง และหยุดในที่สุด อลิสานั่งนิ่งขึง ร่างสั่นเทิม พักหนึ่งเธอก็ซบหน้าลงกับพวงมาลัย ถ้าหากว่าร่างที่พื้นเป็นเด็ก หรือหญิงหรือชายชราที่บาดเจ็บสาหัส เธอหรือเขาอาจจะร้องระงมด้วยความเจ็บปวด เลือดอาจไหลรินจากบาดแผล เพียงแค่ใครที่มีจิตสำนึกสักคนนำไปส่งโรงพยาบาล คนเจ็บย่อมรอดจากความตาย และเธอก็ไม่ต้องกลายเป็นฆาตกร คำว่าฆาตกรมีรสชาติแปลกเร้นสำหรับเธอผู้ซ่อนความอ่อนแอไว้ภายใต้สถานภาพของผู้มีการศึกษาสูง ไม่ เธอบอกตัวเอง เธอจะไม่กลับไปดูหมีถูกรถชนให้เสียเวลา เวลาที่ควรจะนอนมีความสุขภายใต้ผ้าห่มผืนหนา เวลาที่ต้องการใครช่วยเหลือสักคน เวลาที่รถคันถัดไปจะหักโค้งด้วยความเร็วและเหยียบซ้ำจนตาย หรืออีกที รถคันถัดไปจะหักโค้งด้วยความเร็วและเหยียบซ้ำจนตาย หรืออีกทีรถคันถัดมาอาจตกใจหักหลบตกลงเหวไปอีก คนตายอาจเพิ่มขึ้นด้วยการขาดความรับผิดชอบของเธอ มโนธรรมและการอบรมสั่งสอนที่ได้รับตั้งแต่เด็กกำลังทิ่มแทงกระดูกสันหลังจนต้องเหยียดตัวตรง น้ำตาคลอและร่างกายสั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ การขับรถชนแล้วหนีเป็นเรื่องน่ารังเกียจ ผิดศีลธรรมอย่างแรง ตราบาปจะติดตรึงและหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต ทั้งที่มันอาจจะเป็นเพียงแค่สัตว์ป่า เธอต้องกลับไป ไปเผชิญหน้ากับความจริง ไปดูให้รู้ชัด เพราะความจริงเจ็บปวดน้อยกว่า ถ้าเป็นหมา หมูป่า หรือหมีถูกชนนอนขวางถนน เธออาจใช้เชือกท้ายรถลากมันไปไว้ข้างทาง และเมื่อนั้นบาปของเธอย่อมถูกลากทิ้งไปด้วย หญิงสาวกลับรถหันขึ้นเนินด้วยความพรั่นพรึง เหงื่อชื้นสองฝ่ามือทั้งที่อากาศหนาวเหน็บ ใจร้อนๆเหมือนนักโทษที่กำลังยืนตรงหน้าผู้พิพากษารอคำตัดสินประหาร มีหลายครั้งที่เธอบอกตัวเองให้หันรถกลับ ลืมเรื่องนั้นทั้งหมดเสีย แต่เธอก็ได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว อันที่จริงในใจลึกๆ อลิสาค่อนข้างจะเชื่อว่าสิ่งที่เธอชนคือมนุษย์ แม้จะมีขนสีน้ำตาลคลุมกายก็ตาม เพราะเสี้ยววินาทีหลังจากชน เธอคล้ายจะเห็นรถสปอร์ตสีแดงเข้มคันหนึ่งจอดเปิดไฟกระพริบอยู่บนไหล่ทาง เป็นไปได้ที่ร่างตะคุ่มกลางถนนอาจเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าวที่บังเอิญลงมาเก็บหาอะไรบางอย่าง ดูเผินๆเสมือนว่ามโนสำนึกและความรู้สึกรับผิดชอบ เร่งเร้าให้เธอย้อนกลับไปค้นหาความจริง แต่ลึกลงไปในก้นบึ้งหัวใจ อลิสากำลังสั่นสะท้านด้วยความอยากรู้ ผสมกับอารมณ์ที่อยากอธิบาย ความปั่นป่วนแห่งรสสัมผัสของผู้มีชัยเหนือชีวิตผู้อื่น ความปรีดาในพลังทำลายล้างที่หลบซ่อนในจิตไร้สำนึก รถสปอร์ตไต่เขากลับขึ้นมาช้าๆจนถึงจุดที่เธอเห็นรถอีกคันจอดอยู่ก่อนหน้า บัดนี้มันหายไปแล้ว ซึ่งน่าจะแปลความได้ว่า เธอไม่ได้ขับชนเจ้าของรถคันนั้น อลิสาจอดรถหลบไหล่ทางตรงตำแหน่งเดียวกับรถที่เธอเห็นจอดก่อนหน้านี้ เธอดับเครื่องแต่เปิดไฟหน้าและไฟกระพริบไว้เป็นสัญญาณก่อนก้าวลงจากรถ บัดนี้อลิสาได้มายืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่เปลี่ยวเหงา ความอบอุ่นที่ผิวกายและกลางใจระเหิดไปสิ้น เธอรู้สึกหนาวเหน็บ จนต้องเอื้อมมือหยิบเสื้อขนสัตว์สีน้ำตาลในรถออกมาคลุมกาย และถูมือเบาๆเรียกความอบอุ่นและมั่นใจ หญิงสาวเขม้นมองเงาตะคุ่มที่ทอดร่างห่างไปเกือบ100 เมตรกลางถนนตรงปลายสุดโค้ง เธอจงใจจอดรถที่ระยะห่างเช่นนี้ ด้วยเสียดายอารมณ์บางชนิดที่กำลังก่อขึ้นในกาย ร่างกลางถนนคือปริศนาเร้นลับ รอคอยให้เธอเป็นผู้ไขคำตอบอย่างอ้อยอิง เช่นเดียวกับหมอกบางที่กำลังคายออกมาจากผิวถนนดำสนิท ไฟหน้ารถส่องไล่ตามพื้นถนนไปได้ไม่ไกล แสงอันโรยแรงอาบบนวัตถุกลางถนนเกิดเป็นเงาตะคุ่มเลือนราง และเมื่อหันพ้นไปจากนั้น สีดำของพื้นยางมะตอยได้หลอมรวมกับม่านรัตติกาลฉากหลังเป็นหนึ่งเดียว เกิดเป็นจินตภาพประหนึ่งว่าเงาตะคุ่มทอดยาวเป็นเพียงวัตถุชิ้นเดียวบนถนนแห่งกาลเวลาอันไร้ที่สิ้นสุด เธอสูดหายใจแรงอีกครั้งก่อนก้าวเดินอย่างเชื่องช้าเข้าหามัน ลูกหมี หมาป่า เสือ โอ้ คุณพระ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คน อลิสาไม่สังเกตว่าเสียงรองเท้าส้นสูงของเธอดังกระทบพื้นสะท้อนกังวาน และเป็นเสียงเดียวขณะนั้น น่าแปลกที่สรรพเสียงอื่นๆกลับพร้อมใจกันเงียบงัน แม้จิ้งหรีดสักตัวก็ไม่กล้ากรีดปีก ราวกับรับรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในนาทีข้างหน้า ระยะทางเพียง100 เมตรช่างยาวไกลเหลือเกิน แต่ละก้าวหนักอึ้ง อลิสามองเห็นเงาตัวเองอันเกิดจากแสงไฟหน้ารถไหวระริก ทอดยาวตามพื้นประหนึ่งภาพปีศาจอัปลักษณ์ ในระยะ70 เมตร เธอยอมรับว่ามีบางสิ่งทอดร่างยาวบนพื้นจริง ในระยะ50 เมตร หญิงสาวผู้กำลังอ่อนระโหยเริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งนั้น น่าจะเป็นร่างสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ มีขนหนาคลุมกาย และเมื่อเข้าใกล้กว่านั้น เธอมองเห็นเส้นผมสีดำ โอ้ พระเจ้า อลิสาเบิ่งตาค้าง ได้ยินเสียงชีพจรข้างหูเต้นดังตุบ ตุบ เธอก้าวเหมือนโดนสะกดเข้าหาร่างที่นอนคว่ำหน้า คลุมร่างด้วยเสื้อขนสัตว์สีน้ำตาล ทำให้ดูคล้ายหมีตัวใหญ่ มีเลือดดำข้นไหลจากรอยร้าวของกะโหลกจับติดผมด้านซ้าย กลิ่นเลือดคาวคลุ้ง แต่สองมือที่กำลังตะกุยพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง บอกให้รู้ว่าเธอยังไม่ตาย หญิงผู้ไม่อาจขัดขืนชะตากรรมและความอยากรู้ของตน ค่อยๆทรุดตัวลงข้างผู้เคราะห์ร้าย ใช้สองมือช้อนร่าง ประคองพลิกหงายขึ้นเพื่อดูหน้าที่กำลังเต้นระริกด้วยความเจ็บปวด พลันที่หน้าขาวเปื้อนเลือดปรากฏ เธอถึงกับหวีดร้อง ไม่ เป็นไปไม่ได้ มันคือใบหน้าของเธอเอง เธออยู่ในสภาพตะลึงนิ่งขึง สมองตายด้านจนไม่สำเนียกว่า มีรถสปอร์ตสีแดงกำลังหักศอกพุ่งลงเนินเข้าหาอย่างน่ากลัว เสียงบดขยี้ของล้อ เสียงโลหะครูดหิน เสียงเบรกดังสนั่น ปลุกสรรพเสียงทั้งมวลให้ระเบิดแซ่ซ้องขึ้นอีกครั้ง ประหนึ่งจะเป็นการบรรเลงโหมโรง รอเวลาให้รถสปอร์ตสีแดงที่ชนแล้วหนีย้อนคืนมา เพื่อส่งหญิงสาวในชุดคลุมขนสัตว์กลับมานั่งยองๆตำแหน่งเดิม เพื่อให้ได้รับรู้รสชาติของผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกชนแล้วหนี ครั้งแล้วครั้งเล่า บนถนนแห่งกาลเวลาที่ไม่เคยสิ้นสุด
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks